สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
พ้อกันอีกแล้วจ้ากับสมร พาเพลินพร้อมทีมงาน เลือกกุ้งจ้ะบัดเนี่ยไปสอนมาแล้วกันมาเลือก มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่ มาอันนี้เลือกแล้ว งามๆ
ตัวน้อยโพดเนาะ
ได้อยู่
มันมีแต่กุ้งน้อย
แจ่วกุ้งจ้ะแจ่วกุ้ง
มื้อนี้ก็สิได้กินแจ่วกุ้งนี่แหละ
2 ทุ่มแล้ว
นี่
สดจับกุ้งมาจากสระ
ได้หลายคัก
ได้หลายโพด บัดนี้ใช้เวลาเลือกโดนเติบ
ไปฟ้าวโพด กันมันว่าไปฟ้าวมันก็สิได้หลายแบบว่าขากลับมามันก็สิได้เฮ็ดกินง่าย
อืม
จะสิหาหมู
2 ทุ่มแล้ว แต่ว่าก็ใกล้สิแล้วแล้วละ
สิไปแก้มือใหม่อยู่ดอก เพราะว่ามันฟ้าวโพดรอบแรก
หันหน้าไปหากล้องได้ไหมล่ะสิไปแก้มือก็ได้
ยากอยู่ยากน้ำกุ้งอยู่
อันนี้กำลังค่ายากเฮ็ด เลือกกุ้ง แต่ว่าสิไปแก้มือใหม่อยู่เพราะว่า มุ้งก็หัวแต่เฮ็ด ถึงขาดบ่ขาดแน่
สอนกุ้งว่ายากแล้วบัดนี้เลือกกุ้งยากกว่า
มันเป็นกุ้งตัวน้อย
เอาไหมเอาไหมเอาไป
ถ้าเราเลือกมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งมันก็สิไคอยู่ตั้งแต่ตอนเอาขึ้นน้ำใหม่ๆมันตายเอาใส่กระคุมาน้ำขังมัน บัดนี้สิเอา กระต่าไปใส่ดอกบัดนี้ พ่อให้มันไอ้นี่แน่จักหน่อยหนึ่ง
เอาเต็มกระต้ากับพ่อเนาะกลับบ้านได้เนาะเดี๋ยวรอบหลัง
เอา จากกระตาหนึ่งกับพ่อว่าซั่นว่าทีมงานว่า <laughs> สอนสามเที่ยท่านแล้วคันเดียวเตรียมกระตา
ตามบาทพ่อกลับบ้านเลยเนาะ
ซ้ำนั่นแล้ว ตัวน้อยโพดเนาะ กับตัวใหญ่กว่านี้ก็แค่แต่มันกินง่ายหรอวะเขาพริกเขาเกลือดีตัวน้อยๆจังซี่ แค่อยู่ หลังจากที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิพุ่นแล้วบัดนี้ คัดออก เลือกขี้เหงื่อออกก่อน
แม่น้องทีมคือบ่ก้มไอ้คือก้มหน้าก้มตาแท้เว้าแน่เด้อ
ตั้งจิตตั้งใจเด้อเพราะว่าเฮ็ดมาเด้อ
กำ
มันดึกแล้วมันดึกแล้ว
ลังเพ่งเล็ง กำลังเพ่งเล็งอยู่ว่าติ
บ่
เขาแรงจ้าว่าท่านได้กินกันอยู่นี่2 ทุ่มแล้ว
เราให้ใครแน่ก็มูอยู่ดอกเรามีสีตาหมดเนาะ
<laughs> เลือกง่ายกว่าหมู่ว่ะ
เอออ๋อมีสองตาเลยนะ
เอาเปรียบหมู่
เอาเปรียบหมูเนาะ
ถอดก็บ่ได้น้ำมูแล้วนี่ถอด
เอา
บ่ดอกไม่เท่าใครดอก
ตอนเลือกกุ้งนี่ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยสอนว่ายากแล้วเลือกกุ้งยากกว่าอีก
มันค่ำกลับมาค่ำโพดมันอยู่ไกลแน่ละมองไปหากันเลย
เดี๋ยวว่าวินเนาะ
ไกลแล้วอยู่แถวพุ่นเนาะ ทั้งเข้าไปค่ำแน่ล่ะเวลามันหน่อย สอนกับ บ่ทันได้พออันนี้กันได้ขึ้นแล้ว
ผู้ใดบ่มีหมองไปหาพุ่นเด้อหลังอมตะพุ่นเด้อบ่วินพุ่นล่ะพี่น้อง
มองเข้าไปหานี่ว่าติ
เอามันแม่นหยังเกาะ
เป็นไฟน้ำล้นพี่น้องเลย
บ่ คนก็หาหลายเดะล่ะ เขาเจ้ามานั่งท่ารอบค่ำดึกๆเพิ่นว่ามันจั่งค่อยขึ้นหลายมันจั่งค่อยได้กุ้งตัวใหญ่ อันนี้ไปตะเวนโพดมันเลยได้กุ้งตัวน้อย
เห็นบ่คันเว้าดูก็บ่ได้มือก็บ่
คัด ยาก
อืม
ได้เฮ็ดจั่งซั้นดอกคันเว้า
อืมโฆษกเนาะธรรมดา
ผู้กำกับผู้กำกับ
คันคาแต่เว้าใส่อั่น กล้องหลายเขาเจ้าก็ว่าทีมงานว่าเอาเปรียบเพิ่นบ่ได้เรียกกุ้ง ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดคันบ่เว้าก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
คนมักเว้าเนาะธรรมดา
เออก็คนมักเว้าก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ตำแจ่วกุ้งจ้า บักกอกเขาเดี๋ยวตำก่อน กุ้งล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่บัดนี้ ซ่อนก่อน
ใส่หยัง
บักกอก บักกอกบักกอก
กอกเอามาแต่ไส
บักกอกก็อยู่บ้านเท่านี้ละ
บ่มันคือเอาไปได้โดนแท้ซั้นนะบักกอก
โอ้เก็บใส่ตู้เย็นไว้บักกอกเนี่ยเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้กินโดนจ้า
แช่ฟรีซไว้
ใส่บักกอก ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแข็งๆจักหน่อยจังแซ่บ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ เดี๋ยวบักนาวจักหน่อยเนาะ ต้องหั่นลืมใส่น้ำปลา ต้นหอมผักใส่ผักหลายๆพี่น้องต้องแซ่บ หอมหินๆแล้วบัดนี้ ต้นหอมผักซี่สะระแหน่หอมเปรย์ หยอดลงไป พ่อบัดนี้พ่อ แซ่บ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  ปิด มากินข้าวพี่น้องบัดเนี่ยแล้วแล้ว ตำแจ่วกุ้งจ้านี่
อืมไป
มามามา
ไม่จบเลย
บ่
แซ่บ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 จ้า
เอาเลย
หิวแห้งแล้ว
อืม
ก็คือเหมาเขามาหลายแต่เฮา
หิวเลย
แซ่บปะ
จับดู
เป็นแผ่นเลย
ขาดหยังบอกได้พยายามไปเอามาให้
นี่บักนาวใส่มาสดเนาะ
เอาไปแล้ว
วันนี้เอาไปเรียกเอาความมา
เตรียม เดี๋ยวเราไปลองเพื่อแรก
เอากระด้งไปน้ำเนาะ
แซ่บแซ่บจ้า
เลือก
ปลาหน่อย
เลือกเขาพร้อมเลยมันต้องเลือกงานมันเต็ม
เออเอาตัวสดน่ะนี่แหละเอามาเข้ามาเฟียดเนาะ
ราชทุย
ก็เสียคืน
สาวสวนแตงเอิ้นพี่น้องเนี่ย
ไม่ได้พี่น้องนี่เขา
ต่างคนต่างหิว
มีแต่พูดหิวหิว
เรื่องมันถึงแต่ละหน้าค่ะ
เดี๋ยวบักนาวมาให้อยู่
บักเขือขึ้นจ้า
เอ้า
อืม
ความเป็นอะไร
อันนี้มันต้องเห็นสิ ลงตัว
จะท้าเจ้ากินไข่บ่
อะไร
ไข่กุ้ง
ไข่บ่
เดี๋ยวแกอะไร
ไข่
อ๋อ
แกอะไรย้วนนึงไข่กุ้งได้
เอามี ไข่กุ้งเนี่ย
อยู่ดีทำอยู่ให้คุณละไง
นอนนอน
ตัวใหญ่เด้งมา
แมว
มีหอดไข่กุ้ง โชว์ไข่กุ้งนะแดน นี่ตอน
นี่นะพี่น้องไข่กุ้งครับ
เป็น
มันเคยเห็น
ไข่กุ้ง
เออใคร
ไม่เคยเห็นนี่ครับ
มันจะเคยเห็นไข่กุ้งครั้งแรกเลย
โดนกินแจ่วแจ่วต้มกุ้งเนาะ
โอ้ยแซ่บเนาะ
มา
กำลังอ่านขัวไว้อย่างนี้ แซ่บจ้ะโดนๆกินแซ่บ ต่างคนต่างหิวน้ำแน่
แซ่บอยู่ครับ
มีปลาซิวเนี่ย ตัวใหญ่อยู่
ได้หลาย
แต่ว่าหาวิธีการเอาไปแบบใด
คือร้านนะ
หมู่หนึงกับขัวไว้อยู่จ้ะ
มันต้องเป็นน้องพูดใส่สลับ
ใช่
น้องคือทาง
เอาได้ไหม
โอ้ยบางมองห้องคือทางหลัง
มองพี่เพื่อนมาเอาสอบได้
อ๋อ
มองได้หน่อยมาก
เด็กน้อยเปิดว่า
แดนหาพักหนึ่ง เรื่องนี้ก็มีเนี่ย
ข้างนอก
ใส่มาเนี่ย มันหลายคือว่าเราพักกัน
ครับ
อะไรเนี่ยหมอนตุ่มใส่เดียวกันเลย
เราผักกาดหินมาเนี่ย
เดี๋ยวประกาศที่พักแล้ว
น้องก็อยู่นี่เด้
ไหน
นี่เด้
บอกโอนดีกว่า
เอาเสียเอา
ไม่เห็นมันหลายมันหลายบท มันหลายอย่าง
แม่นอยู่
ถมกัน
ว่าจะเฮ็ดกินเลยบ่แล้วเนาะ
เออ
หลายอย่างมันถม
เนี่ย
ครับ
บอกก็ไม่ให้มาตัว ไหนเดี๋ยวต่างดีล่ะ
เอาประกาศนี่เนี่ยบอกตัวจน
ไม่ตัว
บอกเอา
เออ
ตาบ่ดี
นั่น
โอ้มันจะคือกัน
นั่นมันไหนอย่างยาตายยังไง
กันแบบนั้น เออ
ไปกุ้งก็ตาม
อืม บำรุงสายตาไข่กุ้ง
กินน้ำปิดขวดบ้างขวดว่า
ตาบ่ดี ตาบ่ดีเลยพี่น้องเลย เห็นบอกตัวกับแบบการอากาศโอ้ จากนั้นเนาะ หลายคนเลยจะบอกผักแข็งกับผักแข็ง
หินนี่เนี่ย
หืม
ประกาศหินหินค่ะ
แต่ก็มีปูนะครับ
เอาไปข้างในว่าไม่ได้เจอ
มันเลยหินแหง
นั่นอีกตั้งนั่นอีกตั้ง มันมีใบเหรอฉันแค่ไม่เอา
บักกี้ เอาเจ้าของก็ไปหยิบถือเจ้าของเหมือนกันเนาะ อันมันมีใบ
แซ่บอยู่พี่น้องเนี่ยมาเสียคืนกินกับก้อยกุ้ง เบรกหน้าหวดบางหนึ่งเนี่ยนะ มันออกสมๆหน่อยหนึ่งหรอก
แป๊บนึง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้โจโอ้แล้วมันใส่ซอส
ไม่ชอบ
ใส่
มาทางใจไว้หลุด
คั่วกุ้งจ้าคั่วกุ้ง คั่วกุ้งจ้า
ยัง
ผักกาดหินน่ะ
มันเป็นยังไง
มันกินแห้ง
นั่นแหละ
อันแก่ๆเนี่ยโอ้ตาลายเนาะเขาแก่กินกับหมูจับ
ยาดีดีกว่ายานะ สมุนไพรอ่ะ
เราเห็น กินแล้วก็เห็นกุ้งดี
นี่นะครับ
อืม ของกัน
มันแข็ง
เนี่ยผักกาดหินน่ะ
การกินวาซาบิอร่อย
แซ่บเอาไปเอาเรื่องการไปหากาได้ที่ว่าล่ะ
เอาไปก้อยให้น้องแบบนี้ เอาไปก้อยให้น้องแบบนี้ มันเต้นดงๆเลย
ผู้ดึงการคัดจังซี่นะเนาะ เอาขึ้นมาแล้วก็คัดไปก่อนไม่มีผู้เผากระเป๋าด้วยแบบต่อไปผู้เผากระเป๋าตกไปคัด
ไป เอาให้รถเนี่ยเหรอ
เออแมนครับใส่หัวหน้าใส่หัวหน้าใส่รถเลย
บัดนี้อันต้องซุ่มนึงนี่ต้องคัดกุ้ง กุ้งไป
มันดีมันเตรียมการมาไปที่ไหนบ่ได้มาแต่ต้องไปกับยังมาท่านในบ้าน100%เลย
ไปหากุ้งก็เริ่มมันถังได้ไปซื้อกลางทาง เริ่มถัง
บอกก่อนมาครบ
คือรถไปแล้วจะได้ยังใส่กุ้งต้องคอยถามหากันว่ามันจะพักกันผู้นั้นก็ว่าผู้นี้เอาขึ้นผู้นี้ก็ว่าผู้นั้นเอาขึ้น
มียังมีมากินไข่กุ้งอ่ะ
แม่น
คุณก็ติดเมื่อก่อนก็ติดเมื่อ
คงมันกินก็เต็มเลย
ติดกันได้หนึ่งกันเลย
เศร้าน้ำมัน
ปานไปดำน้ำมา
เอามัดไว้เหมือนกัน
เต็มเลย
มัดไว้
มันหลุดได้มาหัน
มัดไว้เลย
สมุนไพร
ไปว่าตาร้ายโอ้เมื่อกี้เจ้าเห็นประกาศหินหอยเห็นเนี่ยเนาะเลย
อากาศที่ไหน
ภูเขาจนตาลายจ้า จับต้นจะพักยังก็พักยังหรอเนาะ
หลายเนาะ
เดี๋ยวยางเนี่ย
เริ่มพัก แต่ว่าพักคือ
มันค่อยเข้ากัน
ตรงนี้เนี่ย
ก็เขาคิดมือดีๆแต่เขาก็ได้เขียนกินเขากัน
ปานไปดำน้ำมาเขาติด
ตอนทุ่ม
ผู้ก็สอนกระติด
นั่นหรอ
มันเป็นน้ำเขา
บ่อน้ำมันบ่ได้จะทำมันบ่แหลม
นั่นบ่ บ่แล้วน้ำมันไหลผ่านดีเนาะ
มันเป็นน้ำเขา
มือเล่นน้ำมือเล่นน้ำของเว้ย
เป็นน้ำเขา
เขาแถวเล่า
มันถือว่าของไหม
เพราะว่ามันจังได๋มันสิผิดกันกับเขางวดก่อนเนาะ หินสีขาวเนาะนั่น
มัน ฮ้อนๆมันบ่เป็นแบบนี้มันกินง่าย
กินไปตั้งบักหลายเอาพ่อบ้านเอิ้นหมู่เปียไปล่ะ พ่อบ้านเอิ้นพี่น้องไป
เด้อพี่น้องเขาเด้อ
เอิ้นที่ยังอยากเบิด
โอ้
ว่าเราไปต่างแดน
บ้านเราบ่ได้กินนั่น
กุ้งนะต่างแดน
บ่มีเลยบ้านเรา
แค่ครับ ไปกินร้านอาหาร
เสีย กุ้งอ่ะก้อยกุ้ง
120น้อยๆซ้ำเหนียว
เย็น
เนี่ยมันซ้ำเหนียวร้อยก็นี่ แต่ว่าของมันสดดี มันเลี้ยงไว้
มันกระโดด
ใจนั่นคือว่าเจ้าสิกินไปมั้ง
มันเลี้ยงไว้กระชัง อยู่ไอ้ อ้าวไก่
เขาเจ้าสิได้มากที่เราสิ อันนี้เลยเหรอวะเอาค้างไว้เลยนะ
กุ้งก็เอามาขาย
เออ เห็นบ่ที่เพิ่นไปสอนเลย เพิ่นเฮ็ดหมุงใหญ่ๆแล้วก็ใส่ เป็นรูมันเข้าไป
แท้
เออ
ไอ้
เดี๋ยวไปขอไปนั่นนะ ไปขอซื้อเพิ่นนะเพิ่นบ่ขายหรอก
เรื่องคอยไปอยู่ได้ทางหน้าเลยครับ มาแจกกัน
เขายังเหลือ แต่น้ำมันหลัง ตอนเล็กหน่อยไม่อยากไม่อยากมาห้องกัน เราดูกัน
เขากินเขาเต็ม
แต่ถ้าเขาไปสอนอ่านออกกายนี่มันรอบดึกเด้ รอบดึกจังค่อยสิได้เด้
เบิ่นไม่กินน้ำกันเลย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมร พาเพลินเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า บายกินข้าวกันจ้า